หลังจากที่ศาสตราจารย์นะครับ ได้จัดกระดูกไปแล้วนะครับ ผมก็เลยอยากจะสอบถามนะครับว่ารองศาสตราจารย์นายแพทย์ชนินทร์อาจารย์หมอทางด้านออร์โธปิดิกนะครับ หรือว่าทางด้านกระดูกนะครับ รวมถึงศาสตราจารย์ดรแพทย์หญิงผาสุข อาจารย์หมอทางด้านกายวิภาคศาสตร์จากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ จากการได้สัมผัสการบำบัดการจัดกระดูกเพื่อสุขภาพแบบไคโรแพรคติกนะครับของตำหนักจัดกระดูกว่ามีความรู้สึกอย่างไร เปรียบเทียบระหว่างก่อนและหลังการจัดกระดูกเพื่อสุขภาพนะครับ ผมขอเรียนเชิญ อาจารย์หมอ แพทย์หญิงผาสุขครับผม
อันนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตของหมอเองนะที่มาถูกรักษา หมายถึงว่า แต่ยอมรับว่าอันที่หนึ่งไม่เคยเลยในชีวิตนี้ อันที่สองตอนแรกที่เห็นก็กลัว เพราะว่าตอนทำคอคึกๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันจะเป็นยังไงหรือเปล่า แต่ว่าพอถูกรักษาโดยอาจารย์เองก็ประทับใจมาก คือพอหลังจากที่เรารู้สึกว่าคอเราถูกดัดแล้ว หลังจากนั้นอาการปวดมันก็หายไป แล้วก็ที่ทึ่งอีกงานหนึ่งก็คือขาสั้นยาวไม่เท่ากัน แล้วต่อมาก็เท่ากันได้ แล้วพอหลังจากที่เราลุกขึ้นแล้วเราเดินเราจะรู้สึกว่าเราคล่องตัวขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ประทับใจมากค่ะ